ม้าเนี่ย รู้เลยว่าไอ้คำว่า Milky Way รู้จักเนาะ
ไม่รู้จักครับ
ไม่มีทางช้างเผือกนะมิลกี้เวย์
ทางช้างเผือกอ่ะอืม
อ๋อครับ
Milky Way คือช้างช้างเผือกช้างช้างเผือกเนี่ยมันเป็นแหล่งพลังงานซอสหรือ pure บริสุทธิ์เนาะ แต่ถ้าคนที่มัน pure source บริสุทธิ์แล้ว มันจะไปอยู่รวมกันพลังงานจิตพลังจิตมันจะไปรวมอยู่ตรงนั้นแต่สักวันหนึ่งพลังจิตตัวเนี้ยที่อยู่ใน Milky Way เนี่ยมันก็จะ ตกผนึกจนกลายเป็นพลังงานที่มาก่อกำเนิดมนุษย์คนใหม่อ่ะ
อื
เป็นจิตอ่ะอืม
ม อืม
แล้วก็มารู้ตอนไหนมารู้ตอนที่ อยู่จตุจักรแล้วอเล็กซานเดอร์เนาะแล้วก็ ท่านซีเมน คน
เป็นเทพของ
เทพเจ้าอิตา แต่มาก็ยังไม่รู้อีกว่าได้แต่พูดว่า center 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 ฟลอริดา center sun center
Buddhist Center
แล้วก็ อ่า อ่า Milky Way มันเป็นเหมือนประตูที่ไปสู่อีกมิติหนึ่งเพื่อให้หลุดจากภาวะของจักรวาลเข้าสู่มิติของอีกมิติหนึ่งอย่างเงี้ยเข้าไปสู่จักรวาลโลกโลกแล้วก็จักรวาลจักรวาลแล้วก็มิติ อืม แล้วก็มนุษย์เนี่ยมันมาละมาจากเยอะเยอะแยะหมดเลยเออ
อืม แหมเป็น The Matrix
เหมือนเหมือนแอตแลนติกอ่ะเหมือนแอตแลนติกนี่มันก็มีหลายมิตินะ
อืม
แต่มิตินี้มาก็ให้องค์ความรู้อย่างมิตินี้มาก็ให้ความรู้อย่างมิตินี้มาก็ให้ความรู้อย่าง ก็มาก็เจอคนพวกนี้มาก็เรียนรู้กับสิ่งพวกนี้
อ
เอือ
ม
ว่าเอ๊ะคนนี้ทำไมมีพลังแบบนี้แล้วเขาเก่งอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมครับ
เออว่าคนนี้มีพลังแบบนี้เก่งอะไร อ่าถ้าเขาถ้าเขาเหมือนเขาเราบอกคุณเป็นเหมือนนักเดินทางอืมตอนที่คุณอยู่ข้างบนคุณก็เดินทางไปซ่อมดาวด้านซ้ายที่เขามีหน้าที่ซ่อมดาวอ่าเขาเขามาจากอะไรเมอร์มิวดาเหมือนกัน
อืม
อ่า แล้วก็เคยเห็นจิตด้วยอะไรเงี้ยจิตเหมือนพลังงานอะไรเงี้ยแล้วจิตที่มันพอระลึกถึงอ่ะ
คือต่างต่างดาวนี่หมายความว่าหมายถึงว่าคนทุกคนบนโลกนี้เป็นต่างเป็นมนุษย์ต่างดาวกันหมดเลยครับหรือว่าไงส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดอะไรเงี้ยเหรอครับ
คือคือ ส่วนใหญ่ อ่า ไม่ใช่ทั้งหมด คือคือมันมาจริงๆแล้วมันก็เหมือนทั้งหมดนั่นแหละตอนแรกนะแต่ตอนหลังมามันก็เป็นสังโยชน์ร้อยลัดฟัดเหวี่ยงให้มนุษย์
โอเคสัญโยชน์
เออเออเออ
ครับอืมอืมอ่าขี้เกียจขี้เกียจคูณกัน <laughs> ครับอ่าโอเคครับเยอะเยอะมากอ
เออเข้าใจเออเออ เออ นั่นแหละนั่นแหละอืมื
ม
ตอนแรกมันก็มา คือคือมันต้องสร้างดาวสีน้ำเงินดวงนี้ เพื่อให้แรงโน้มถ่วงของดาวทั้งเก้า
ถามแบบอยากถามนะแล้วแล้วผมแล้วผมผมเนี่ยเป็น
แอตแลนติก
เป็นอะไร
มันเหมือน
ผมอยากรู้ผมไม่อยากจะหาและอยากรู้มันคืออะไรเป็นอะไร
อ่ะ คือคือการสั่ง
<laughs> รู้เลยนะอยากรู้
คือ
รู้คร่าวๆก็ยังดี
คือคือ มาจากเมอร์บิวดาเหมือนกันแต่มาหาแหล่งพลังงานเหมือนมาที่มาหาแหล่งพลังงาน
อืมได้
อ่าคือบางทีเราเราต้องเอาพลังงานไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องเอาพลังงานไปทำเหมือน อ่า
ปิดปิดพี่ตั้มปิดเลย
อ่า
มายุ่งกับกวนอะไรเราเนี่ย
พายุ น้ำท่วมอะไรพวกเนี้ยมันก็เกิด พลังงานในโลกเนี่ยมันรักโลภโกรธหลงกิเลสตัณหา แล้วเราที่เราหาใจออกไปมันก็รวมอยู่ในจักรวาลนี้
อืม
แล้วในโลกนี้ใช่ไหม
อืม
เออมันพอมันเกิดภัยวิบัติอะไรเนี่ยมันก็เกิดจากจิตมนุษย์นี่แหละ โทสะโมหะโลภหลงไม่เพียว พลังไม่เพียวแล้วเราอยู่ในระหว่างแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้ว่าไม่ได้รับคลื่นจากอารมณ์ของคนอื่นนะเราก็ได้รับคลื่นจากอารมณ์คนอื่นเหมือนกันและองค์ความรู้เราก็ไม่ได้มีองค์ความรู้อยู่คนเดียวนะองค์ความรู้อยู่ในจักรวาลนี้เยอะแยะ
อืม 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 โอ้อยู่ที่ว่าใครจะจับอะไรตรงไหนมาอืม
เออ อืมแล้วความรู้เก่าเราอาจจะอยู่ในจักรวาลนี้ด้วย เออความรู้ของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
อืม
นะคุณสามารถควบคุมจิตคุณคุณไม่เป็นอิสระคุณก็ไม่สามารถจับขึ้น
อืม
ที่ม้าจับขึ้นได้เนื่องจากอัตลักษณ์ที่ม้าจำ อืม เพราะเขาจะจำอัตลักษณ์ได้หมด
อ๋อ
อย่างเงี้ยอืม
อ๋อ
อืม
ก็คือโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับ
อืม
อืม
เมื่อก่อนไม่เข้าใจนะก็ต้องต้องหา หาเรียนรู้เอาจากตัวเองทั้งนั้นอ่ะไม่มีใครพูดอ่ะ
ต้องไปหา ต้อง
แล้วถามถามว่าตอนเนี้ยยังไม่รู้ถึงยังไม่รู้เลยว่าถึงเป็นเป็นยังไงแต่รู้อย่างเดียวมันไม่เอาแล้ว ถามว่าจริงๆแล้วจิตเดิมจิตแท้เราก็ไม่เอาอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ไง เราไม่รู้มันก็ต้องเอาแบบโลกนึกออกไหมอยากรวยอยากมีเงินอยากทำมาหากินแต่งงาน perfect อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราไม่รู้ไงความไม่รู้แต่ตอนนี้เรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วถอนออกมาจากมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม เราถ้าเรารู้ เราคิดว่ามันต้องเป็นในระบบของมันอะถ้าเราไม่รู้เราก็ยังแคลงใจอยู่ใช่ไหม
อืม
อ่าตอนนี้เรารู้แล้วไม่แคลงใจแล้วกูผ่านมาแล้ว เอออย่างเงี้ย มันเหมือนผ่านแล้วให้ผ่านยังวางไม่ได้ผ่านแล้ววางได้แล้วอะไรเงี้ย อืมเนี่ยอย่างเอกกำลังอยู่ในขณะที่กำลัง เริ่มเรียนรู้
เริ่มเรียนรู้อืม
อืมเริ่มเรียนรู้แล้วเอกเร็วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
เอาไว้
เหมือน เออ
<laughs> จะได้ตั้งหลักถูก
แล้วแล้วแล้ววันวันนี้จะ
มันจะได้ตั้งหลักอยู่
เออแล้วต่อยอมนะยอมเรียนรู้มันไปเถอะแล้วสักวันหนึ่งน่ะมันถ้ามันถึงที่สุดมาแล้วเราจะพบตัวเราเลยว่าโอ้ เราเรากลับบ้านได้อย่างนิรันดร์แล้วก็เออมันไม่ต้องหาอะไรแล้วเรามีทุกอย่างแล้ว มีทุกอย่างได้เพราะเรายอมยอมที่จะรู้ยอมที่จะเข้าใจยอมที่จะเสียสละเพื่อจะเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายเราก็ไม่เอาอะไรอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราจะในเมื่อมีทุนที่จะเรียนต่อก็เรียนไปสิเรียน
ชอบเรียนรู้
อืมอืม
กับสรรพสิ่งทั้งหลายนี่ที่ผ่านเข้ามากระทบเราอ่ะ เออ
อืม
<laughs>
<laughs>
เออ
<sighs>
ของแท้ของแท้
ของแท้ จริงๆผมก็อยากเอออย่างนี้แหละครับผมอยากฟังอะไรแบบนี้มันรู้สึกดีอ่ะผมชอบผม
เออมันจริงจริงๆเอกไม่ต้อง ไม่ต้องแสวงหานะ
ใช่
ถ้ามันใช่นะมันจะเข้ามาหาเราเองสิ่งที่เราแสวงหามันเป็นมายามันไม่จริงหรอกอืมมาเข้าใจเลยมาไม่ได้แสวงหาอะไรเลยนะเราเราถามว่าเรามีความอยากอยากแต่ใจเราไม่ไปอ่ะอยากเข้าใจไหมต้องไปเรียนรู้ใช่ไหมแต่ใจเราไม่ไปอ่ะ
อืม อื
เออ
ม
ตัวเราอยากนะอยากรู้อยากเข้าใจนะแต่ใจเรามันไม่เอาอ่ะมันไม่ไปอ่ะอืมไม่ว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้น
อืม
คือไม่อ่ะคือคือคือถ้าสมมติว่า งานที่ม้าฝึกนะสิ่งที่ม้าฝึกจิตนะอ่าคนสองคนนี้
อืมอืม ครับ
อ่าคนสองคนนี้มาพร้อมกัน
อ่า งานฝึกจิต ครับ
อ่าคนสองคนนี้เราดูถ้าเราไม่พอใจคนนี้เราเราเราไม่พอใจคนนี้จิตเรารู้สึกไม่โอละเราไม่เราพอใจคนนี้จิตเราไม่โอละสุดท้ายเราต้องวาง
อ๋อ
ความพอใจของเราและไม่พอใจของเรา
โอเค
อืม
พอจะเข้าใจ
อืม
พอจะเข้าใจอ่าโอ้โหมันละเอียดมากเลยนะเนี่ย
เออเราต้องฝึกตลอดเลยกับเรื่องเนี้ยอืม
อืม <laughs> อ่ามา
น้องเลิฟน้องเลิฟเอาใจหน่อยโดมหน่อย
ไม่เป็นไร
ถ้าเราไม่มองว่าเราไปมองเขาอีกว่าอืมอันเนี้ยเอ่อคนนี้มีตังค์เราช่วยเขาก่อนคนสนใจเป็นอย่างนี้นะ
อ่า
เออจิตเราเป็นยังไงคนไม่ไม่คนมีตังค์แล้วเป็นยังไงคนไม่มีตังค์เป็นยังไงคนให้ตังค์เป็นยังไงคนไม่ให้ตังค์เป็นยังไงมันดูที่จิตเรา
อืม
สุดท้ายมันผ่านหมดทุกเรื่องเราถึงจะสบายใจแล้วเราไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่าไม่มีใครดูแลเราไม่มีใคร support เราโหจิตเราเก่งเลยเชื่อไหมเรื่องลอตเตอรี่ไม่ซื้อแต่แพ้ช่วยหน่อยสิขายไม่หมดเดี๋ยวไม่เดี๋ยวจะออกแล้วดูสิ
อือฮึ อืม
เห็นเห็นเลขเลยแต่ไม่ซื้อเห็นมองเขาซื้อกันไปแต่เราไม่ซื้ออ่าจิตมันก็ยังอยู่ตรงนั้นอ่ะจิตมันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะกี่กี่รอบก็จิตก็ยังอยู่ตรงนั้นอ่ะจนกระทั่งว่าเขากลับมาหาเราแล้วเขาบอกว่าช่วยหน่อยมันเหลือเยอะ
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็เอาเอาเลขที่เรารู้สึกกันน่ะลองดูถ้าไม่รู้สึกอย่าซื้อถ้าอยากอย่าซื้อถ้าคิดอย่าซื้อรู้สึกแล้วมันมันความรู้สึกนั้นไม่หายตื่นมาแปดสามอะไรว่าแปดสามโอ้ยก็เป็นคนไม่ถูกหวยนะแต่มันจะถูกถ้าซื้อเนี่ยไม่ถูกนะถ้าอยากซื้อไม่ถูกนะถ้าคิดจะซื้อไม่ถูกนะเพราะนอกจากเขามาบอกว่าช่วยหน่อยหรือสงสารเขาแต่รู้สึกขึ้นโดยธรรมชาติอืมเราถึงมันเหมือนสอนอะสอนให้คุณอยู่เฉยๆเถอะจิตจัดการเอง
โอ้ยนี่แหละ
เออ เออ เราคิดแบบนี้กูจะไปได้ยังไง เคยเถียงนะได้ยินเสียง นั่งสมาธิสวดมนต์มาก่อนเนาะนั่งสมาธิ
อันนี้แหละคือต้นเหตุของความที่ผมว้าวุ่นอยู่ทุกวันนี้แหละครับ
อืมเขาบอก
จะไปยังไงวะ
เออ
จะแล้วมันจะไปได้ยังไง
เออ
<laughs>
เราไปคิดแทนมันอ่ะ
ครับ
เราไม่ต้องคิดเลยอ่ะ มันคิดนะ แล้วเนี่ยกูไม่มีตังค์กูจะปลูกบ้าน แล้วเนี่ยไม่ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะได้หรือไม่ได้มีเงินหมื่นห้าปลูกไม่รู้จะกี่แสนยังทำได้
อืม
เฮ้ยมันทำได้ยังไงวะ แล้วก็เนี่ย ไม่เคยมีเงินเป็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 นล้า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 นนี่ไม่เคยเห็นเงินเลยนะทำมีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น แล้วไม่ทำทำไม ก็บอกว่าไม่รู้ ทำทำไมไม่รู้ เออ
ทำทำไมไม่รู้
อืม
ใช่ ทำทำไมไม่รู้เนี่ยแหละ
อืม อืม
<chuckles>
ทำทำไมไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ
อืม ใช่
มันจะทำก็เรื่องของมัน
<chuckles> อืม
เออ มันจะทำก็เรื่องของมัน เราเราวางใจแล้วตอนนี้เราวางใจละ เพราะใจมันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันละ มันต้องมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ แล้วมันมันไม่ทุกข์นะ แต่ยามใดที่จะอัตตาเข้าไปแทรกแซงนะ ทุกข์ทันที ใจก็เป็นใจ
ใช่ครับ
อัตตาก็เป็นอัตตา แยกกันอยู่ แยกกันปกครอง ไม่ห่วงไม่อะไร
ขอบคุณครับ
<laughs> จะไม่สร้างอารมณ์ทับซ้อน รู้สึกอย่างนี้ เอาความรู้สึกตรงนี้กดไว้แล้วสร้างตัวอารมณ์ตัวใหม่ไม่ทำ อย่าสร้างอารมณ์ทับซ้อน เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ต้องเข้มแข็งมากพอ ที่จะอยู่กับความเป็นจิตวิญญาณที่มันต้องซื่อสัตย์มันจริง
อืม
ๆ อืมเมื่อคนเราอ่ะมันมันแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โฮ
แน่นอนอยู่แล้ว กูรู้สึกอย่างนี้อ่ะกูไม่พูดหรอก
โอ้โฮ
กูต้องสร้างอีกอารมณ์หนึ่งอ่ะ
ใช
อย่าเด็ดขาด
่ โอ้โฮ
อืม
ไอ้นี่คือแบบ ว่า
เออ
จิตซ้อนจิตเลยนะเนี่ย
เออ
โอ้โฮ อะ จะลอง
อืม
จะลองสู้กับมันดูครับ
คือมันมัน คือเราจะเราเป็นคนไม่เข้มแข็ง แต่มันจะสอนให้เราเข้มแข็งนะ คุณไม่ต้องห่วงหรอก จิตเขาเขามีคุณธรรม อยู่แรกๆอยู่แล้ว เป็นความรู้สึกแรกที่เป็นคุณธรรม คุณธรรมมันคุ้มครองเราทุกเรื่อง ดูแลเราทุกเรื่อง คุณจงวางใจ จักรวาลส่งเรามา เรามาดูร่างกายเราเลยสมบูรณ์แบบขนาดไหน ถ้าหน้าตาเราเป็นเหมือนหมาล่ะ เราจะอยู่ยังไง
อืม
ใช่ไหม หน้าตาเหมือนไก่ล่ะ เหมือนงูเราจะอยู่ยังไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
เขาก็แยกแยะให้เราดูอ่ะ เขายังไม่ย้อนกลับมาดูเรา เราได้ของที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ เราได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ เออ ยังไม่รักษายังไม่ดูแลอีก เออเนาะเออ ดู กูให้มึงมาครบแล้วนะ มึงหากินได้เองได้แล้วนะมึงจะกลัวทำไม เออกูให้มึงกลับบ้านนะมึงเข้าไปดูสิทางกลับบ้านนะมันอยู่ข้างในมึงเออมึงจะกลับบ้านเมื่อไหร่มึงก็กลับได้ถ้ามึงจะเรียนจบน่ะกายานครเนี่ย
อืม
มึงจะเดือดร้อนทำไมกูให้มาครบนะมึงจะว่ากูไม่มีคุณธรรมได้ยังไง เออ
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 ครับ
แล้วเรื่องความรู้นะคุณอย่าหวง
ยังมีเราไปโหยหาเรา
อืม อืม
อืมโอเคครับ
บางคนเนี่ยได้องค์ขอโอ้มาเคยนะไปเคยเขาบอกว่าเขาได้หนังสือมาเล่มก็ไปขอดูโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้ได้ไหม
<chuckles>
โอ้โหคนเราขนาดหวงขนาดนี้เลยเหรอหวงแม้แต่หนังสือธรรมะสักเล่มหนึ่งก็ยังหวงไม่ให้ดู เราคิดดูว่าเราอย่าหวงเรายิ่งให้มันยิ่งขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้น
อืมอืม
เออเราก็โอ้ได้ไม่ยิ่งให้ยิ่งได้ได้อะไรได้ความรู้สึกว่าปล่อยวางได้ตัดกิเลสได้หวงสิ่งที่ควรหวงเราสละได้
อืม
อืม
ฮ่าโอ้โหนี่ มัน <chuckles> ลึก <chuckles> โอ้โหแต่มันลึกแต่เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจได้ง่ายๆครับทีนี้เหลือแค่ต้องเข้า
เราอย่าไปคาดหวังใครจะเข้าใจเราเราเข้าใจตัวเองพอ
ใครจะเข้า นั่นแหละครับ
เออวันนี้เจอบ้าเป็นแบบนี้สักวันหนึ่งอาจจะเจอเป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย อืมมันเราอย่าไปยึดติดในสิ่งที่เป็นหน้าตาและรูปร่างสิ่งที่เรามองเห็นเรายึดติดในสิ่งที่เราสัมผัสในได้ในจิตวิญญาณ อืมเราสัมผัสด้วยจิตวิญญาณ อืมคนเราอ่ะ จิตวิญญาณอ่ะมันมันซ่อนเร้นกันไม่ได้
อืม
เพราะอะไรยังไงมันเป็นธรรมชาติมันต้องเบ่งบานให้เราได้ ถ้าเราเข้าถึงมันได้มันจะรู้สึกว่ามันไม่มีที่สิ้นสุด ก็โกหกยังมีที่สิ้นสุด อืมจิตวิญญาณที่ซ่อนเร้นน่ะไม่มีที่สิ้นสุดหรอกยิ่งลุ่มลึกยิ่งละเอียด ยิ่งแตกซ่านแล้วองค์ความรู้จะแตกซ่านได้ต่อเมื่อเราเข้าดูเขาให้เขาเจริญเติบโตอย่างงอกงามอย่างเต็มที่ <laughs>
ละเอียดยิบ
อืม
<laughs> โอ
มัน
้
มันมันจริงๆแล้วเนี่ยมาก็ไม่รู้นะทำไม เอ่อคนอาจจะ อย่างหลายๆคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็น มาบอกอะไรว่าจะทำยังไงกับชีวิต คือเราก็เหนื่อยเหนื่อยกับชีวิตที่เราหาสุดท้ายเราเข้ามาถึงตัวเองเราทวนกระแสกลับมาเราไม่ตามไหลไปตามอายตนะทั้งหลายเนี่ยเราไม่ตาม รูปเวทนาสัญญาสังขารที่ปรุงแต่งเราไม่ตามไปเราซื่อซื่อความซื่อความตรงของเราเนี่ยมันอยู่กับเรานี่แหละ มันไม่ได้ไปไหน ม้าเนี่ยเป็นชอบคนชอบชอบไปเรียนรู้ ไปเช่าบ้านอยู่ในป่าในเขามาก็ไปอยู่ เขาให้บ้านให้ที่ให้ทางเยอะแยะ ไม่เอา เอาทำไม เชื่อของเรา เขาบอกให้สวนให้สวนให้ให้สวนทุเรียน ให้บ้านเป็นหลังให้อยู่ ไม่เอาทำไม นี่ให้ไปอยู่ สร้างสำนักสำนักไม่เอา เราต้องการเป็นอิสระ
เออไม่
เราไม่ต้องการอะไรมาผูกพัน ใครรักใครชอบเราว่าไม่เอา